สวัสดีครับโฟแบร์วันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็วันนี้เป็นเกมที่ ภาคเหนือด้วยกันครับ ก็ สนุกครับวันนี้ แต่เราพลาดตอนทดเวลาบาดเจ็บไปนิดเดียว
สองประตูที่ทำได้ครับวันนี้รู้สึกไง
ก็รู้สึก ดีใจครับภูมิใจ เรายิงได้2ประตู เพราะ ตีเสมอเขาไม่สำเร็จครับ
ครับแล้วพอใจกับฟอร์มการเล่นของตัวเองวันนี้ไหมครับ
ก็วันนี้ก็พอใจกับฟอร์มการเล่นของตัวเองครับ
ครับผมแล้วเป้าหมายของเราที่จะช่วยทีม ยังคงเหมือนเดิมใช่ไหมเป้าหมายคือเลื่อนชั้น
ก็ เหมือนเดิมครับ ก็พาทีมเลื่อนชั้นขึ้นไป ไทยลีกครับ
ครับผมสภาพความฟิตของเราตอนนี้ถือว่าเต็มร้อยทุกนัดไหมครับ
ก็ เต็มร้อยลูกนัดครับ
ครับผมแล้วก็เห็นฟอร์มของU23 ที่ไปรอบคัดเลือกมาแล้วนะครับถ้ามีโอกาสจะฝากบอลฝากถึงสมาคมไงครับถ้าเกิดเราได้มีโอกาส
ก็ถ้าผมมีโอกาสผมก็จะทำให้ดีที่สุดครับ
ครับผมโอเคครับผมขอบคุณครับวันนี้
ครับ
ครับ